ครับนี่ก็ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่พาเพื่อนนะครับ ขึ้นพาเข้าไปชมชั้น 3 ชั้น 2 ชั้น 1 นะครับ แล้วก็กลับมาอยู่บริเวณห้องควบคุมอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้นะครับเป็นการอัดคลิปนะครับก่อนเปิดบ้านจริงนะครับ วันนี้นะครับพอคลิปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ก็คือเปิดใช้งานเลยนะครับ ส่วน ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ มันคือประสบการณ์นะครับ แล้วก็จินตนาการนะครับ ส่วนอนาคตนะครับ จะมีนกมากนกน้อยยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันอีกทีนะครับ1 เดือนผ่านไปแล้วเราค่อยดู พฤติกรรมของนกนะครับ ว่าบินยังไงบินแบบนั้นแบบไหน หรือตรงเหมือนที่เราพูดไหมไปนอนจุดนั้นจุดนี้ไหมเราต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ มัน อันนี้เพิ่งเปิดเพิ่งเริ่มนะครับ มันก็จะไปตาม step นะครับ step 2ก็คือมีนกเล่นไม่นอนมีนกเล่นนอกหอไม่ยอมเข้าบ้านเข้าบ้านไม่ยอมนอนนอนแต่ชั้น3ไม่นอนชั้น2นอนแต่ชั้น1ไม่นอนชั้น3หรือปัญหานอนแล้วไม่มีรังมีรังแล้วรังไม่สวยหรือรังแห้งรังแตกหรือปัญหาต่างๆ ที่จะต้องเจอนะครับ อันนี้มันแค่เริ่มต้นนะครับ แต่ที่ผมพูดได้ฟังเนี่ยก็คือว่าอนาคตนะครับ คนทำบ้านนกต้องเจอแน่นอนนะครับ คือปัญหาพวกนี้คือเป็นปัญหาที่เราต้องเรียนรู้ ไปกับมันนะครับ แล้วค่อยๆแก้ไขอย่างมีสตินะครับ แบบไม่รีบไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะครับ การทำบ้านนกนะครับ ไม่สามารถ ผมไม่สามารถสมมุติว่าทำหลังนี้นะครับ มีนก5โล10กิโลหรือ20กิโลก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เอาแบบหลังนี้ไปทำที่อื่น แล้วให้มี5โล10กิโล20กิโลเหมือนหลังนี้ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ทำเลนะครับ1อยู่ที่ทำเล2นะครับ อยู่ที่พฤติกรรมของเจ้าของบ้านนะครับ อยู่ที่การดูแลการเอาใจใส่นะครับ การเก็บเกี่ยวรังนก การ คอยจัดการปัญหาต่างๆนะครับ ไหนจะเรื่องเครื่องเสียงไม่ดัง เครื่องทำความชื้นไม่ทำงานนะครับ ทำงานมากไปทำงานน้อยไปนะครับ ความชื้นขาดหรือปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้คือท่านต้องเจอแน่นอนนะครับ แต่ยังไงก็ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ มีสติแล้วค่อยๆศึกษานะครับ หาเทคโนโลยีหาประสบการณ์นะครับ หาความรู้เพิ่มเข้าไปนะครับ ศึกษาแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงไปนะครับ คนทำบ้านนกส่วนใหญ่นะครับ ที่ไม่ประสบความสำเร็จคือคนที่ใจร้อนนะครับ คนที่ใจร้อน คนที่ทำกับหูนะครับ ก็คือไม่ได้ทำไม่ศึกษาแต่ทำฟังเขาเล่ามาว่าเขาเล่ามาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แต่ อย่างนั้นนะครับคือ สุดท้ายแล้วนะครับ คนพวกนี้นะครับจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คือคนที่ รอได้เย็นๆนะครับ แล้วก็ หาความรู้หาข้อมูลจริงๆนะครับ ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็ยังหลีกหนีไปไม่ได้ก็คือเรื่อง ดวงนะครับ เรื่องดวงนี้ก็สำคัญนะครับ คนนี้เลี้ยงนกดีนะครับ สมมุติว่านายก เลี้ยงนก บ้านมี5กิโลนะครับนายขอเลี้ยงนกไม่มีนกเลยนะครับนายกมาซื้อนก มาซื้อบ้านนกของนายขอนะครับแต่นายกได้นกนะครับก็คือสรุปสุดท้ายมันอยู่ที่คนนะครับคนดูแลคนอะไรต่างๆพวกนี้มีผลนะครับก็คือ คนไหนมีนกคนไหนมีตึกนกและเลี้ยงนกได้เยอะไปซื้อตึกไหนก็ยังมีนกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ที่ผมเจอมานะ คนนี้ ทำแล้วไม่มีนกนะครับก็คือจะทำอีกกี่หลังมันก็ไม่ค่อยมีนกนะครับคนนี้ ชี้ตึกไหนก็แล้วแต่ทำตึกไหนก็แล้วแต่นกเยอะทุกหลังอันนี้ อยู่ที่ดวงด้วยนะครับอันนี้ก็เรื่องดวงจะหนีไปไม่ได้นะครับผมก็ต้องยอมรับว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับมีทั้งเรื่องดวงเรื่องความรู้เรื่ององค์ประกอบต่างๆเรื่องการออกแบบอาคาร ทำความเข้าใจต่างๆเนี่ยทั้งหมดมันต้องเกี่ยวโยงกันหมดมันต้องสัมพันธ์กันนะครับก็วันนี้ขอลาเพื่อนๆไป เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอเคเรียบร้อย โอ้ย กลับ